เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ มาเจอกันกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่เพชรยนต์สาขา1นะ แต่ถ้าใครอยากจะให้น้องจ๋าไปหาที่สาขา 46 ก็กริ้งกลางขึ้นมาได้เลย สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ FC ท่านใหม่ FC ท่านเก่า แล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ใครเป็นสาวกนาวาร่ายกมือขึ้นเลย วันนี้ขอเอาสีขาวมุกมาเสิร์ฟกันบ้างกับไมล์เพียง 79,000 กิโลนี่ จ๊ะจ๋าเอานาวาร่ามารีวิวให้แต่ละคันเนี่ยไมล์น้อยทุกคันค่ะท่านผู้ชมนะคะ ใครตามหาไว้ใช้งานในสภาพดีๆ แล้วก็ราคาถูกนะคะ ไมล์น้อยปีใหม่ สนใจทักเข้ามาเอาคันนี้ได้เลย คันนี้นะคะเป็นปี 2020 เป็นตัว 2.5 Black Edition ค่ะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดาไมล์อยู่ที่ 79,000 กิโล และสภาพตัวรถคือเดิมสวยน่าใช้มากนะคะ คันนี้พร้อมขับแล้วนะคะ ใครจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือซื้อสดนะครับกลับได้เลยค่ะนะคะ เล่มพร้อมเอกสารครบไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เล่มนะคะ มาดูความสวยความเดิมกันเลยนะคะคันนี้นะเป็นรถบ้านค่ะนะคะ เจ้าของเดิมก็ในชื่อในเล่มเจ้าของเดิมก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าไมล์ถือว่าใช้น้อยนะคะ รถ 4 ปีนะคะ ใช้ไปงานไม่ถึง 80,000 โล นะคะ แล้วก็ได้รถสภาพเดิมไปไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟังก์ชันออปชันนะคะ การบรรทุกนะคะ รุ่นนี้ก็ถือว่าจะตอบโจทย์นะ ดูนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็จะ wrap สติกเกอร์เดิมแบบนี้นะคะ สีเนี่ย เดี๋ยวจะจ๋าขัดใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ นี่คือ สีขาวมุกนะคะ เนี่ยมันก็จะออกขาวๆหม่นๆแบบนี้นิดนึง แต่ถ้าขัดสีอีกรอบนึงนะคะ ก่อนส่งมอบเนี่ยรถใสกว่านี้แน่นอนนะคะ วันนี้เอามาให้ชมนะคะ กับตัวรถเดิมสวยราคา 459,000 เท่านั้นนะคะ จะเอาสีแดงจะเอาสีขาวทักเข้ามาได้เลยสีดำยังไม่มีเข้านะคะ กับสีเทาดำรอก่อนนิดนึงนะคะอ่ะมาดูไฟหน้านะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight โคมแท้โคมเดิมนะคะ ไฟตัดหมอกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะท่านผู้ชมแม้กระทั่งตรงแก็บหน้าด้านข้างเนี่ยนะคะคันนี้นะคะ ชิ้นนี้รู้สึกว่าจะได้ไม่ได้เก็บงานสีนะ ดูจากสภาพดูรอยแก็บแล้วเนี่ยนะคะกันชนหน้าชิ้นนี้ยังไม่ได้มีการเก็บงานสีนะคะ แสดงว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าคันไหนมีเก็บมาจ้าจ๋าก็บอกทั้งหมดนะคะ ลูกค้าเพราะว่าไม่มีอะไรปิดบังข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วนะคะล้อแม็กสวยเดิมค่ะนะคะแม็กสีดำเงานะคะสกรู6รูดิสหน้าดำหลังนะคะ ดูความสดของเบ้าโช้คใต้นะคะ คิ้วซุ้มล้อเนี่ยความสดความใหม่ ส่วนดอกยางนะคะ255/60 R18 นะคะ รุ่นนี้นะคะ ดูตัวยางนะคะ ส่วนยางเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้4เส้นนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นยาง4ล้อใหม่เลยนะคะ ก็จะไม่ได้เส้นนี้นะ เพราะว่ายางมันปี 19 แล้วรู้สึกว่าดอกยางมันจะกระด้างไปนะคะ แข็งไปแล้วนะคะ ยางเสื่อมสภาพแล้ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลถ้าใครเป็น FC ของน้องจ้าจ๋าแล้วให้น้องจ้าจ๋าดูแลเคสให้น้องจ๋าดูแลเคสเอง แล้วก็ทำเต็มที่แน่นอนนะคะ เคสจะยากจะง่ายหรือมีทางออกแก้ไขปัญหายังไงน้องจ๋าช่วยเหลือทุกเคสค่ะนะคะแต่สิ่งที่ได้จากน้องจ๋าเลยก็คือหนึ่งเลยนะคะ รถของเราเนี่ยจะมีการตรวจสอบ inspector ให้อีก274รายการ แล้วก็ ในส่วนของเรื่องคุณภาพเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะ สภาพถือว่าสวยเดิมนะคะ FC เนี่ยนะคะ ดูไฟด้านหน้าเนี่ยดูแรปสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกรงใจน้องจ้าจ๋านะ ถ้าอยากได้รถขับสักหนึ่งคัน แล้วก็ยังเล็งนาวาร่านะคะหนึ่งในดวงใจอยู่นะคะ หรือว่าเคยใช้แล้วอยากเอาตัวเก่ามา turn ก็สามารถทำได้นะ ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ คุณลูกค้าปรึกษาจ้าจ๋าเลยนะคะ พูดคุยรายละเอียดชัดเจนได้เลยน้องจ้าจ๋า มีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถามเพราะว่าน้องจ๋าเวลาทำเคสน้องจ๋าทำเคสเองกับมือนะคะ ค่อนข้างจะชัดเจนกับลูกค้าเลยนะคะ ตัวกระจกเนี่ยนะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น สติกเกอร์สะท้อนแสงนะยังไม่ถลอกเลยลูกค้านะ ไฟเลี้ยวมองข้าง LED แต่ว่าถ้าเป็นตัว E เนี่ยยังจะไม่ได้กล้อง 360 องศานะคะ คุณลูกค้าถ้าชอบเกียร์ manual นะ แต่ถ้าอยากได้กล้อง 360 องศาเอาตัว EL นะคะ ก็ต้องรอดูว่าสต็อกของ EL เนี่ยจะมีเข้ามาเมื่อไหร่ มาดูบันไดทางขึ้นนะคะท่านผู้ชมนะคะเนี่ยบันไดทางขึ้นสภาพไม่มีชำรุดไม่มีรอยเบียดเลยนะคะ หัวบันไดหางบันไดก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ แล้วก็ตัวสติกเกอร์เนี่ยนะคะก็เป็นลายสาดโคลนนะคะ เป็นสติกเกอร์ 3M นะคะ ติดตั้งมาจากป้ายแดงโรงงานจากโรงงานเลย ภายในก็ถือว่าสวยว่าสดนะคะ ภายในน้องก็จะให้ไป 90% เลยเพราะว่าไมล์มันใช้น้อยนะคะ ไมล์ใช้น้อยนะคะ ทุกคนนะคะ ไมล์ใช้น้อยมากนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยนะคะเนี่ยไม่มีรอยยุบเลยนะคะเบาะแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ของคนขับแล้วก็นั่งข้างคนขับเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมอยู่เลย คุณลูกค้าสบายใจได้นะคะ ถ้ามาดูรถตัวจริงกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ ถ้ารถไม่ตรงปกลูกค้าไม่ต้องซื้อค่ะนะคะอ่ะน้องจ้าจ๋ามีคำตอบให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ นี่รถบ้านนะคะภาษีพรบก็ครบนะคะ ถ้าคันไหนเป็นรถหน่วยงานน้องจ๋าก็จะแจ้งเป็นรถหน่วยงานอ่ะนี่ น็อตเนี่ยนะคะลูกค้านะคะน็อตทุกตัวไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่อเก็บสายไฟไม่มีชำรุดไม่มีขาดนะคะ แผงประตูนะคะ อยู่ในสภาพสดและดูใหม่เนี่ยนะคะ ตัวนี้เป็นหนังนะนี่สภาพเดิมนะคะ แผงประตูเนี่ยนะคะท่านผู้ชมสภาพเดิม คือถ้าน้องจ๋ารีวิวรถคันไหนนะคะ ถ้ามีตรงไหนได้เก็บงานเพิ่มเติมน้องจ๋าแจ้งแน่นอนนะคะ ก็จะเก็บรายละเอียดให้นะคะมาดูประตูด้านหลังโอ้โหท่านผู้ชม เบาะเนี่ย กดแทบไม่ลงเลยคือนิ่มคือใหม่ไม่ใช่นิ่มคือแน่นคือใหม่ สดจริงๆนะคะ ดูที่วางแก้วน้ำแผ่นรองเท้า ครบนะคะน็อตแผงประตูสีตรงนี้ลูกค้าใช้มือสัมผัสรูปได้เลยนะคะ คือสดมากนะคะ สวยจริงคันนี้ นะคะ ราคาดีด้วยนะคะ คุณลูกค้าถ้าพูดถึงว่ารถ4ประตูแล้วเป็นกระบะไมล์น้อยได้ปี 20 ราคานี้มันหาแทบจะไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่แบรนด์หลักนะคะเอ้ยถ้าไม่ใช่แบรนด์รอง ส่วนใหญ่เนี่ยแบรนด์หลักไม่ได้แน่ราคานี้ อันนี้ก็คือถ้าเป็นนาวาร่าเนี่ยก็จะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าของน้องจ้าจ๋าก็คือว่า 1 คนที่ไม่ได้เปลี่ยนรถบ่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนรถบ่อยน้องจ้าจ๋าไม่แนะนำอันนี้ไม่ใช่ไม่อยากขาย ถ้าเปลี่ยนรถบ่อยไม่แนะนำเพราะว่าถ้าเป็นมือ2มือ3แล้วเนี่ยราคามันร่วงค่ะทุกคน แต่ถ้าจะเน้นไปใช้งานระยะยาวผมซื้อไปใช้ ผมไม่ได้ซื้อไปขาย ผมไม่ได้เป็นพ่อค้าขายรถ คุณลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะคะ หรือว่ากำลังเปรียบเทียบอยู่ระหว่างรุ่นนี้กับแบรนด์หลักนะ ลองเปิดใจดู ถ้ายังไม่เคยใช้ลองเปิดใจดูนะอ่ะโลโก้สติกเกอร์ Black Edition นะคะนี่ตรงนี้คือไม่มีถลอกเลยนะ คันนี้สวยมากนะคะ ตรงนี้ไม่มีได้เก็บงานสีนะ ตรงนี้ไม่มีนะคะ ตรงนี้ไม่มีนะคะท่านผู้ชมนะ เนี่ย ตัวคิ้วนะคะ ขอบล้อเนี่ยก็ไม่มีหลุดนะ ล้อแม็กด้านหลังก็ไม่มีรอยขูดรอยเบียดนะคะผู้สวยจังคันนี้ นะคะรีวิวไปชมว่าสวยไปนะคะ เพราะว่าน้องก็จ๋าจะ กลุ่มลูกค้าของน้องจ๋านาวาร่าเนี่ยใครจะซื้อนาวาร่าต้องนึกถึงน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ เพราะว่าต้องคัดถ้าไม่คัดไม่เอาเข้ามา ฝาท้ายเปิดไม่ได้ลูกค้าเดี๋ยวต้องเอากุญแจมาต้องใส่เขาล็อกไว้อยู่นะคะเดี๋ยวฝาท้ายเดี๋ยวจ๋าเปิดให้ดูนะต้องเอากุญแจนะคะมาไขนะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีกุญแจล็อกฝาท้ายนะอันนี้ก็คือข้อดีไปอีกอย่างหนึ่งนะคะอ่ะนี่นะคะดู กันชนท้ายนี่โลโก้ตัว E นะคะไฟท้าย เดิมนะคะดูความสวยความสดนะคะกล้องถอยใช้งานได้ปกตินะ นี่นะคะ liner ไม่มีแตกไม่มีรั่ว นะแต่ FC คนไหนสนใจนะคะก็โทรวิดีโอคอลหาจ้าจ๋านะคะเบอร์จ้าจ๋าสามารถ add ไลน์ได้แล้วก็ วิดีโอคอลให้จ้าจ๋าเปิดฝาท้ายดูทีนึงหรือไม่งั้นก็เดี๋ยวถ่ายคลิปจ้าจ๋าเปิดให้ดูอ่ะมาดูช่วงล่างก่อนไมล์70,000ค่ะทุกคนช่วงล่างโอ้โหแหนบแน่นๆนะคะเพราะไอเสียเดิมๆล้ออะไรครบนะคะ ครบสุดยอดคันนี้ช่วงล่างคือเด็ดมากกริบมากคันนี้ เนียนจริงนะคะใครได้คุ้มค่านะคะคันนี้คว้าให้ทันนิดนึงถ้าเห็นแล้วว่าปรึกษาภรรยาก่อนปรึกษาสามีก่อนนะคะบอกเลยถ้าไม่ตัดสินใจนะคะไม่เจอแน่นอนคันนี้รับรองว่าแป๊บเดียวเพราะว่าเซลล์ที่เพชรยนต์เนี่ย49 คนนะกำลังจะเติมเข้าอีกมาเป็น60เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเซลล์เยอะค่ะแล้วรถสเปคแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะถ้าคุณลูกค้าพร้อมแล้วก็ชอบในตัวเลขไมล์นะคะชอบในตัวปีและราคา รีบคว้าค่ะ นะคะเป็นจังหวะดีเลยนะคะ รีบคว้าเลยนะคะ เอามาให้ชมแล้วนะคะส่วนเครื่องยนต์นะคะการวารันตีเนี่ยเรามีให้นะเรามีให้ค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวนะซื้อรถกับจ้าจ๋าไม่ต้องกลัวอันนี้นะคะ ดูนะคะสติกเกอร์ สีสวยเดิมกริบกันศาสตร์มีให้แล้วลืมบอกไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มคืนนี้จบ อ่ะคันนี้จบเลยค่ะทุกคน นะคะนี่แผงประตูสดสวยนะคะกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติแผ่นเพจอยู่จุดแท้จุดเดิมไม่มีรอยพ่นสีละอองสีทับแน่นอนนะคะนี่ตัวน็อตสวยนะคะน็อตไม่มีถอดเด้อนี่สภาพสวยอยู่นะทุกคน นี่ ใครเป็นสาวกนาวาร่าใครชอบนาวาร่านะคะเอาไปใช้งานใช้ทนนะคะคุ้มนี่เบาะคนนั่งข้างคนขับเบาะยังไม่อ่ะเบาะยุบนิดนึงนะนิดนึงมีเราใช้งานบ้างนิดนึงเราขายรถมือสองจ๊ะจ๋าจะไม่พูดเลยว่า 100% เพราะว่าเราขายรถมือสองเราไม่ได้ขายรถป้ายแดงนะคะอาจจะ 95 ถึง 97% ก็ว่ากันไปนะคะมาดูพวงมาลัย multifunction นะ Apple CarPlay มีแล้ว Cruise Control มีนะคะ ทุกอย่างครบ นะคะ แล้วปุ่ม push start มีให้นะคะที่เปิดฝาถังน้ำมันช่องแอร์ ที่ดูมามีตรงไหนตำหนิหรืออยากให้น้องจ๋าเก็บเพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครจะเอาคันนี้พูดมาได้เลยนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะแอร์ออโต้ค่ะนะคะ เกียร์6 speed นะคะ โอ้โห คันนี้ เลิศอยู่นะ ดู headroom ไม่มีรอยเจิมนะคะ มีไหมมีนิดนึง เดี๋ยวจะทำความสะอาดเพิ่มให้นะ อู้นี่ ยังเต่งๆตึงๆอยู่เลยนะคะ ที่บังแดด ถือว่าใช้งานน้อยแล้วก็สภาพสด นะคะ คันนี้สภาพสดน่าใช้นะคะอ่ะใครเป็นสาวกนาวาร่าขอเสียงยกมือขึ้นเลยนะคะ ในส่วนของคนที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ฟรีดาวน์ได้นะ เอาเงื่อนไขเอาอาชีพเอารายได้มาปรึกษาจ้าจ๋าก่อน น้องจ้าจ๋าจะสแกนเคสเบื้องต้นให้ก่อนนะโอกาสผ่านกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ มีโอกาสผ่านไหมไปได้ไหมนะคะ น้องจ้าจ๋าบอกเออถ้าไปได้โอกาสผ่าน 80-90%จ้าจ๋าให้จองล็อกรถเข้ามาได้เลย เพื่อจะรักษาสิทธิ์ของเราไว้นะคะ แต่ถ้า ใครอยากจะซื้อสดก็ล็อกไว้เลยจ้าจ๋าให้สิทธิ์คนนั้นก่อน ใครจองก่อนคนนั้นได้ก่อนนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยนะคะรถค่อนข้างมาไวไปไวนะคะ อันนี้จ้าจ๋าพูดชัดเจนในคลิปทุกคลิปเลยนะคะ จองมาแล้วยังไม่เห็นรถเลยไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวจ้าจ๋าโกงนะคะ จองมาแล้วไม่เห็นรถเลย จะโกงพี่หรือเปล่าไม่โกงค่ะ เจอรถไม่ถูกใจจ้าจ๋ายินดีคืนเงินเต็มจำนวน ได้เงินคืนแน่นอนถ้าไม่ชอบรถถ้าไม่ถูกใจนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์พร้อม ๆ กันค่ะ เครื่องยนต์ก็ไม่น้อยหน้านะคะสำหรับฝาครอบเครื่องนะคะ ตัวเครื่องยนต์สดสวยใสไม่มีรอยซึมรอยเยิ้นน้ำมันเครื่องนะคะ ตัวน็อตแคมแขนซ้ายแขนขวานะคะน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ ดูคานหน้าไม่เบี้ยวนะ คานหน้าไม่มีเบี้ยวไม่มีโก่งค่ะทุกคนนะคะ คือเดิมหมด ฝาหม้อน้ำมีโก่งหรือเปล่าดูเช็คไม่โก่งนะ แบตเตอรี่เช็คค่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ ใช่ไหม แบตเตอรี่นี่ผ่านมา2 ปีแล้ว น่าจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะคะ เดี๋ยวเช็คค่า CC ให้อีกทีรอบหนึ่งนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ นี่อยู่จุดนี้จุดเดิมนะคะ เข้าถึงง่ายนะคะ พูดถึงว่ารถนาวาร่านะคะ ทุกอาชีพเนี่ยเข้าถึงง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ราคาเข้าถึงง่ายจริงๆ แล้วก็รถของเราเอามารีวิวให้ดูก็เดิมด้วยทุกคนดู นะคะ สนิมคราบน้ำมันโครงน้ำมันเครื่องไม่มีเดิมทั้งหมด นะคะ รีบคว้าไปเลยนิดนึงนะ ถ้าใครสนใจอยากได้คันนี้นะคะ ดูน็อตฝากระโปรงบ้างสักเล็กน้อยน็อตฝากระโปรงนะคะ สภาพเดิมสภาพสวย แล้วก็ตัวน็อตฉนวนกันความร้อนนะคะกิ๊บล็อกอยู่ทุกตัวค่ะ กิ๊บล็อกอยู่ทุกตัวตัวไหนมันหลุดก็จะมีใส่ให้แต่อันนี้ไม่ได้หลุดนะ นี่สติ๊กเกอร์มก.คำเตือน นะคะ การรีวิวที่จริงใจดูทุกทอกทุกมุมนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้น้องจ้าจ๋ารีวิวจุดไหนเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ ไม่ต้องอายนะ รับรองว่าได้รถตรงปกเหมือนที่จ๊ะจ๋ารีวิวแน่นอน สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ คุณภาพดีติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนนะคะวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะอุ้ยเสียงปิดประตูเมื่อกี้ไม่ตกเนาะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ้าจ๋าขอกราบขอบพระคุณ FC แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ดูคลิปจนจบนะคะ น้องจ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ